สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คราวนี้ก็มาถึงเวลาที่จะมาเรียนเรื่อง Interface กันบ้าง Interface มันคืออะไรเอ่ยนะครับ Interface คืออะไรเอ่ย เราสร้าง Interface ขึ้นมา Interface คืออะไรเอ่ย เราสร้าง Interface ขึ้นมาที่ชื่อว่า man โอเค แล้วเราก็จะได้ตัวตนของ Interface ก็ถูกประกาศด้วยคำว่า Interface ที่ชื่อว่า man เราทำไปก่อนนะ เดี๋ยวจะอธิบายนะครับอย่างเช่นนี่คือการนิยาม Interface ที่มี2 Method Interface นั้นเนี่ยมันได้รวบรวมเอา Method ที่จริงก็รวบรวม Attribute ก็ได้ไว้บอกว่ายังไง blank a blank final unknown name ได้ไหม ได้ โอเค Interface มันรวมหลายสิ่งหลายอย่างนะ Class ได้ไหมโอเค Class ก็ได้ดังนั้นจริงๆ Interface ก็รวมหลายอย่าง โอเค แต่ว่าทีนี้เรายังไม่ดูหรอกนะครับ เราจะดูทำให้เราในสิ่งที่เราจะเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับ ซึ่งเรามักจะเริ่มด้วยการเข้าใจ Interface ด้วย Method เสียก่อนนะครับ เมื่อเราเข้าใจ Method เราก็จะขยายไปอย่างอื่นเองนะครับดังนั้นตอนนี้เราเห็นว่า Interface ก็คือเป็นการรวบรวม Method เอาไว้ แต่เอ๊ะทำไม Method เป็นแบบนี้ จะสังเกตเห็นว่า Method ที่เขียนนี่มันแปลกมาก เพราะว่ามันไม่มี body ของ Method นะครับ ปกติ body ใช่ไหมครับ จะมีวงเล็บเปิด วงเล็บปิด แล้วก็วงเล็บปีกาเปิด วงเล็บปีกาปิด เพื่อที่จะ เป็น method ที่สมบูรณ์ แต่อันนี้มันไม่เป็น method ที่สมบูรณ์ ถูกต้อง อันนี้มันไม่ได้เป็น method ที่สมบูรณ์ หรือพูดอย่างหนึ่งก็คือว่า Interface เป็นที่รวบรวม ลักษณะ หัวข้อ ของ method ไว้เท่านั้น ว่า ลักษณะรูปร่าง หน้าตา ของ method เนี่ยเป็นอย่างไร เพราะว่าแท้จริงเนี่ยสมมุติว่า ผมว่าอาจจะเลือกเขียนแบบนี้ก็ได้ do good อันนี้เป็น method ที่สมบูรณ์ไม่ได้เขียนนะแค่ให้เห็นรูปร่างเฉยๆ นี่เป็น method ที่ สมบูรณ์หรือจะตรงนี้ก็เป็น method ที่สมบูรณ์เหมือนกัน ใช่ไหมนี่เป็น method ที่สมบูรณ์แต่นี่เป็น method ที่ไม่สมบูรณ์ หรือพูดอย่างหนึ่งก็คือว่ามีแค่หัว method เห็นไหม เอาแค่หัว method มาอยู่ใน interface ถ้างั้นมันจะมีประโยชน์อะไรถ้าเอาแค่หัวของมัน หรือแค่เอาแค่ header หรือรูปร่างหน้าตาของมัน ซึ่งอันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาของมัน อย่างเช่นรูปร่างหน้าตาของมันอาจจะบอกว่า อันนี้ก็คือมีพารามิเตอร์ใช่ไหมที่จะส่งบางสิ่งเข้าไป หรือ อาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่ ส่งบางสิ่งเข้าไปอันนี้ก็คือ หัว ของ method หรือรูปร่างหน้าตา ของ method รูปร่างหน้าตามันแบบนี้ ส่วนภายในของมันเป็นตรงนี้ หรือว่า body ของมันเป็นแบบนี้ ดังนั้นมันมีส่วน head กับส่วน body ถ้าใช้คำง่ายๆนะ อันนี้คือส่วน head และอันนี้คือส่วน body นะครับ อย่าเพิ่งรำคาญล่ะเพราะพูดละเอียดก็อยากให้เข้าใจง่ายๆนั่นเองนะครับ อันนั้นตรงนี้อาจจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ system.out.println หรือ อะไรก็ว่าไป นะครับ ก็คือเป็นส่วนตัวหรือว่า body ของ method นั่นเอง ดังนั้นนี่เป็นเหตุผลที่เขาเรียกว่า interface ไง Interface คืออะไรครับ Interface คือหน้าตาของมัน หน้าตาของมันเป็นแบบนี้นะ แต่ยังไม่ได้สนใจว่า ตัวของมันจะเป็นอย่างไร เห็นไหมครับ หรือว่าส่วนหัวของมัน เอาแค่ส่วนหัวของมัน เอาแค่รูปร่างหน้าตาของมันมารวมกัน ดังนั้นตอนนี้มันทำให้เรารู้ว่าอ๋อ Method do good ซึ่งก็คือจะทำงานอย่างหนึ่งนะอันนี้จินตนาการให้เป็น concept หรือความคิดของมนุษย์เนาะว่าเอ๊ะถ้า man ถ้ามนุษย์เนาะ มนุษย์เราเนี่ยก็สามารถที่จะทำดีได้ แล้วก็สามารถที่จะทำไม่ดีก็ได้ นะ ซึ่งส่วนจะทำยังไงเนี่ยก็เอาไว้ก่อนนะแต่ว่าเท่าที่เรารู้เนี่ยนะอันนี้เข้ามาเรื่อง Interface แล้ว นะครับไม่ใช่กำลังบ่นๆนะเนี่ยนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าอ๋อมนุษย์เราเนี่ยเนาะธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็ต้อง ทำดีบ้างนะ ทำไม่ดีบ้างอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็คือพฤติกรรมของเขา เมื่อเราคิดอย่างนี้เราก็เอามารวมกันเป็น Interface เดี๋ยวเราก็จะหัดใช้ Interface แล้วเราจะเข้าใจว่า อ๋อเมื่อเอาไปใช้เนี่ยเกิดประโยชน์อะไรได้บ้าง ดังนั้นถ้าพูดอย่างนี้เราก็สร้างคลาสตัวหนึ่งขึ้นมาเลยดีไหม โอเค เราลองสร้างคลาสตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า class man เฮ้ยสร้างไม่ได้ เพราะว่าเนี่ย type ตัวนี้มันมีแล้ว ซึ่งก็คือเป็น Interface นั่นเองนะ ไม่สามารถที่จะ สร้างแบบนี้ได้ เอ๊ะจริงเหรอ จริงเหรอ โดนเช็คนิดหนึ่ง โอเคจริงไหม สร้างคลาสตัวนี้ไม่ได้ คลาสตัวนี้ใช้ Interface ตัวนี้ ก็ยังสร้างไม่ได้เหรอ Type is already exist คิดว่าที่ใช้ไม่ได้ก็เนื่องจาก การหลีกเลี่ยง เมื่อตอนนำเอาไปใช้ การหลีกเลี่ยงเมื่อต้องนำเอาไปใช้โอเคอาจจะเห็นประโยชน์ตรงนี้ ทีหลัง เราเปลี่ยนดีกว่า เป็น person โอเค เป็น person เราสร้าง class person ขึ้นมา โอ้โหเราได้ไปเลยแหม มันเร็วเกินไปขอให้ลบออกไปก่อนเนาะ โอเคบางคนอาจจะไม่มีตรงนี้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเราเริ่มใหม่ด้วยกัน นี่ครับเริ่มแค่นี้ก็พอนะ save เอาละเราจะเริ่มเรื่อง a person เรากำลังคิดถึงบุคคลนะ บุคคลก็คือ ก็ต้องเป็นมนุษย์คนหนึ่ง บุคคลก็ต้องเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ถ้าเราคิดว่าบุคคลเป็นมนุษย์คนหนึ่งก็ เรารู้ว่าคุณสมบัติของมนุษย์นั้น ความคิดนะ นี่คือความคิดของเราในการออกแบบโปรแกรมของเรานะ สมมุติว่าเราคิดแบบนี้ เราคิดแบบนี้ว่า เอ๊มนุษย์นะ ก็ต้องทำดีบ้างทำชั่วบ้าง ที่จริงทำชั่วไม่ดีนะ ไม่ใช่บอกว่าทำชั่วบ้างนี่หมายถึงว่าดี แต่หมายความว่า บางทีเราก็ทำดี บางทีเราก็ทำดีไม่ขึ้น ก็อาจจะกลายเป็นทำชั่วก็ได้ หรือบางครั้งเราอาจจะเจตนาทำไม่ดีด้วย ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เอาละเราคิดแบบนั้นไง เราคิดว่า เออ ถ้าเป็นมนุษย์เนาะ ดังนั้นเนี่ย ถ้า person บุคคลคนหนึ่งเนี่ยนะ ก็มีสิทธิ์ที่จะมีสองการกระทำเป็นเรื่องธรรมดา เราก็จะพูดง่ายๆก็คือดูเหมือนว่าเรากำลังคิดภายในตัวเองอยู่แล้วว่า เอ๊ะ มันจะมี do good อยู่ที่นี่ อยู่ไหน แล้วมันจะมี do bad เขียนอะไรก็ไม่รู้ อยู่ที่นี่อยู่แล้ว ความคิดของเราเรากำลังคิดอย่างนั้นอยู่แล้ว ซึ่งเราสามารถที่จะเขียน method ไปเลยก็ได้นะครับอาจจะเป็น string name แล้วก็ do good do bad ก็ว่าอะไรไป person โอเค เราอาจจะคิดอย่างนั้นอยู่แล้วที่บอก ใช่เนาะ บุคคลคนหนึ่งเนี่ย person เนี่ย มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะที่จะสามารถบางครั้งก็ทำดี บางครั้งก็ทำไม่ดีได้อะไร แต่แทนที่จะคิดแบบนี้ตรงๆ ก็ได้ทำแบบนั้นก็ได้ แต่แทนที่จะทำแบบนั้นตรงๆเนี่ย แล้วก็มีการจัดการที่มีหลักการหรือว่าเป็นระเบียบมากกว่านั้น เราคิดว่า โอ้ ซึ่งความคิดของเราเราคิดมาก่อนตะกี้นี่ไง concept ก็คือว่า ตาม concept เนี่ยมันเป็นธรรมดาเนาะของมนุษย์เนี่ย มนุษย์คนไหนก็ตามนะที่ขึ้นชื่อว่ามนุษย์เนี่ยนะเราคิดแบบนี้นะ ก็คงจะทำดีบ้างละทำไม่ดีด้วยแหละนั้นไม่ว่าใครก็ตาม ก็คงจะมีสองการประพฤตินี้อยู่แล้วอัตโนมัติ ถ้าเราคิดมีความคิดอย่างนี้ก็แสดงว่าความคิดของเรากำลังคิดแบบเรื่อง interface คือกำลังสวมบทบาทว่าถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ดังนั้นถ้าคลาสไหนต่อไปในอนาคต ถ้าคลาสไหนมีความเป็นมนุษย์ ซึ่งเรากำลังจะเอาไปใส่คลาส person นั่นเอง แต่เอาละตอนที่จะเกิดคลาสเมื่อความคิดของเราเกิดขึ้นแบบ interface เราบอกว่า concept ของเราพูดอีกครั้งหนึ่ง โอ้ มนุษย์เนี่ยเนาะก็ต้องทำดีบ้างแหละทำไม่ดีบ้างแหละ อย่างนี้นะ มันก็ต้องมีการกระทำแบบนี้บ้างแหละนะดังนั้นทุกๆคลาส ไม่ว่าคลาสไหนก็ตามคลาส student student ก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน คลาส father คลาสผู้ที่เป็นพ่อ พ่อก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน ก็มีสิทธิ์ทำอย่างนี้เหมือนกัน โอเค คลาสอะไรดี คลาส children หรือว่า class child ลูก ลูกๆ ก็ทำดี เห็นไหมว่าทุกอย่างที่เราคิด class person class student class policeman ตำรวจ ตำรวจก็ทำดีเหมือนกัน ก็อาจจะทำไม่ดีด้วยก็ได้เหมือนกัน โอเค เห็นไหมคอนเซปต์ตรงนี้เนี่ยจึงสามารถเอาไป apply หรือเอาไปสวมบทบาทนะหรือเป็นบทบาทไปเลยก็ได้ ให้แต่ละคนได้ ดังนั้นเราเอาบทบาทตรงนี้เนี่ยมาให้ person ลองดูซิ เรากลับมาที่ class person เราบอกว่า เอ๊ะ person นี่ก็คือมนุษย์นะครับ implements man implements man implements ก็ทำให้เป็นจริงนั่นเองนะนั้นสีแดงก็บอกว่า เออ ถ้าจะเป็นมนุษย์ ถ้า person อยากเป็นมนุษย์ ก็ต้องมี2 method นี้นะ do good แล้วก็ do bad โอ้ย เขียนผิดอีกแล้ว โอเค เอ้า ทำไมล่ะ เซฟสิ ปุ๊บ โอ้ ไม่เป็น public ขอโทษ ไม่เป็น public โอเค เอาละ เวลาของเรามาถึงจุดที่ต้องพักแล้วนะ พักสักครู่นะ ไปดื่มน้ำก่อน